อัปเดตล่าสุดนะคะ วันนี้น้องฝ้ายพีรญาได้มีการไลฟ์เป็นครั้งแรกหลังจากที่ผ่านดราม่าเรื่องของการยุติสัญญากับค่ายเดิมนะ และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทันไลฟ์นะอีฟขอมาสรุปให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะ คือในไลฟ์นะคะน้องฝ้ายก็ได้มีการ confirm ว่าในงาน First Meeting นะคะของ MGI ที่วันนี้ได้มีการประกาศและเป็นเงาปริศนาว่าจะมีใครมาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยก็คือน้องฝ้ายพีรญาจริง ๆนะคะ และงานเนี่ยจะจัดในสิ้นเดือนนี้นะ แล้วก็จะมี guest หรือแขกรับเชิญพิเศษด้วยเดี๋ยวไว้รอติดตามเลย และน้องได้บอกว่างานนี้นะคะ จะเป็นงานที่จะทิ้งทวนความเศร้าแล้วล่ะ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วตลอดระยะเวลา1เดือนเนาะที่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยก็คือกว่าจะยิ้มได้เหมือนวันนี้ก็ใช้พลังใจเยอะอยู่ทีเดียว และนอกจากนี้นะคะ น้องยังพูดถึงบ้านมิสแกรนด์ด้วยนะคะ โดยน้องได้บอกว่าแกรนด์เนี่ยยังเป็นบ้านที่อบอุ่นเสมอนะขอบคุณพี่ณวัฒน์แล้วก็ขอบคุณพี่แวนด้วยนะคือน้องบอกว่าปกติงาน meeting เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเตรียมกันหลายเดือนเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่มิสแกรนด์นะคะมีทีมงานที่เป็นทีมเวิร์คเขาเลยสามารถจัดงานขึ้นมาได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะส่วนเรื่องของแบรนด์เสื้อผ้านะคะ น้องได้บอกว่าน้องได้เตรียมงานด้วยตัวเอง เป็นระยะเวลาเกินครึ่งปีแล้ว แล้วตอนนี้ก็ได้มีการปล่อยออกไปแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ได้ขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่มีการ support มีกระแสตอบรับกันอย่างดีเลย ส่วนความรู้สึกตอนนี้นะคะ น้องบอกว่ารู้สึกดีขึ้นแต่ยังไม่ได้หายดี เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง และน้องก็ได้บอกว่าการที่น้องฝ้ายเลือกแบบนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกอย่างที่เป็นแบบนี้เนี่ยผ่านการคิดและตัดสินใจมาแล้วนะ ไม่มีใครสามารถบังคับใครได้ เรื่องของมือถือเนี่ยก็ไม่ได้มีใครบังคับใครเล่น และยังได้ระบุว่าน้องฝ้ายเนี่ยไม่เคยทิ้งใครก่อนนะ ที่ผ่านมาก็คือเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นจริง ๆนะคะ แต่แค่ย้ายจากความรู้สึกมาไว้ในความทรงจำเท่านั้นเอง และนอกจากนี้นะคะ น้องก็ได้บอกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกนะ เนื่องจากว่าจะต้องเดินหน้าต่อไปแล้ว และก็ได้มีการทิ้งท้ายนะคะ เป็นห่วงถึงความรู้สึกของแฟนคลับด้วยนะ ก็ได้บอกว่าไม่ใช่แค่ฝ้ายเองที่อยากถูกกอดนะ แต่ทุกคนก็อยากถูกกอดเหมือนกัน ตรงนี้ฝ้ายเข้าใจนะคะ ตรงนี้คือน้องฝ้ายก็ได้บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ อยากเจอกับทุกคนมากๆในงาน meeting นี้นะ แต่ปัญหาประเด็นคือพวกเรานี่แหละจะทำยังไงให้กดบัตรทันทุกคน นี่คิดว่าแบบแฟนๆน่าจะมากันแตกแตนถล่มทลายแน่นอนนะคะ แต่ยังไงแบบเป็นความรู้สึกที่เราดีใจมากเลยทุกคนที่วันนี้เห็นน้องฝ้ายออกมาไลฟ์นะ และได้เห็นน้องเนี่ยยิ้มได้นะคะ ถึงแม้จะดูเหนื่อยๆไปบ้างนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเออชื่นใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเราทุกคน support และเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายเสมอนะ แล้วก็จะบอกว่ารักน้องฝ้ายแล้วก็จะอยู่ตรงนี้คอย support ตลอดไปเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆ ใครได้ดูไลฟ์เหมือนกันนะ มีประเด็นตรงไหนอยากจะเสริมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆที่ดูไม่ทันจะได้มาอัปเดตพร้อมกันค่ะ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวอีมาเหมือนเดิมค่ะ